ลงไปตัก จอกแหนวัชพืช ออกจากบริเวณหน้าท่อสูบซิ่งแล้วครับ ฝั่งของพี่ต้น ช่วงเวลานี้ สูบน้ำ จุดที่ติดตั้ง เครื่องสูบน้ำครับ หน้างานบ้านขวาว งานขุดลอก ทีมงานฟ้าบันดาล น้ำแห้งลงไปเยอะแล้วครับ โกเบโก้ก็จอดอยู่ฝั่งโน้น ยังไม่ขยับตัว เพราะว่าโคลนยังเยอะ ยังทำอะไรไม่ได้เละเฉยๆ ปลาด้วงอยู่ข้างล่างครับ สูบซิ่งสองตัวขยับอยู่หนึ่งตัวที่ทำงาน มันไหลมากับน้ำแล้วครับ มาตัน หัวดูดครับ ทำให้ดึงน้ำไม่ขึ้น น้ำเหลือไม่เยอะแล้วครับ
เฮ็ดจังไดอะครับ
ไหน
ฮะ
มันจะมีช่วงที่เขาชักล่องนะครับจากจุดนู้นมาเนี่ย จุดนู้นแหละ มันจะเป็นช่วงแคบๆอยู่ เอา ไม้นะไปขวางแล้วขวางไว้แล้ว ขวางไม่ให้วัชพืชมาแล้ว แต่ว่าเนื่องจากปริมาณมันเยอะ มันก็เลยถล่ม ไม้นะครับ แนวกั้น พวกจอกแหนเนี่ยไม่ให้มาเนี่ย มาได้ครับ ก็เลยไปกั้นใหม่ตอนนี้เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง กั้นไว้อยู่แล้วไม่มาแล้วก็เลยตักไอ้พวกที่มันลอดผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยออก เนี่ยมันมาตันหัวดูด ทำให้ ดึงน้ำไม่เต็ม ประสิทธิภาพเท่าไหร่ โกเปโก้นะครับที่จอดอยู่ก็ ขาคอมแอร์ขาดครับ แล้วก็ ฟัดเหวี่ยงไปโดนกับ ใบพัด หม้อน้ำแตกครับ จอดรออะไรครับ รอเคม พี่ต้นนี่รับหน้าที่อยู่ตรงนี้ส่วนอีกสองขุนพลอยู่นู่นเลยครับ สุดท้ายปลายสุดเลย อยู่ที่ 1,500 เมตร ป๋าเจาะแล้วก็ท่านเปา กวาดออกไปป๋าด้วง ช่างอานี่จะควบคุมท่อสูบซิ่ง ตอนนี้ดึงน้ำอยู่ตัวเดียวครับอีกตัวนั้นฟรีเครื่องไว้ ไม่นานแล้วครับเดี๋ยวก็หมด เริ่มห่างแล้ว เอ๊ะหนัง
ยักษ์อ่ะ
ฮะ เราลักน้ำมันสิ ไปเอาน้ำมันมาใส่นี่ครับ งานนิ่มๆครับ งานชิวมากเลยพี่ต้น ชั่วโมงนี้ ไม่เห็นปลาตัวใหญ่กระโดดเลยนะเนื่องจากว่าความกว้างของหนองน้ำนั้นก็ ถือว่าพอสมควรเอา เร่งเครื่องแล้วช่างอา จากจุดนี้ไปถอยไปนะครับคือตื้นหมดแล้วเหลือแต่โคลนแล้วไอ้ที่เห็นขาวๆนี่เพียง น้ำที่อยู่ผิวโคลนเท่านั้นเองครับ แห้งหมดแล้วจะมีช่วงที่ลึกหลังจากที่ขุดชักล่องถอยไปนู่นแล้วครับคือช่วงนั้นจะลึกหน่อย เครื่องตัวที่สองพร้อมเดินหรือยังช่างอา ถ้าพร้อมแล้วจัดไป เอาละครับเดินเครื่องแล้วครับสองตัว คราวนี้วัชพืชไหลเร็วขึ้นครับ สูบสองตัวแล้ว พักฝั่งนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งของป๋าจ้อกับท่านเปาก่อน เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ